สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนู่นเห็นไหมเป้าหมายของเรา หอมแล้วนี่นี่นี่อันนี้คือขนุนที่เราปลูกไว้เมื่อตอน สองปีเกือบสามปีที่แล้วนี่อันนี้คือลูกแรกขนุนลูกแรก นามของน้องมีนะ สายพันธุ์แดงสุริยานี่ตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่จะต้องตัดได้แล้วเพราะว่าน้องมีกลิ่นหอมๆโชยออกมาแล้วน่าจะ น่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงตอนที่เรา ผ่าออกมาดูว่ามันจะตรงปกไหมนั่นเองเห็นปะ นี่อะไรปะเดี๋ยว เราก็จะตัดอันนี้เป็นขนุน ลูกแรก ของบ้านเรา จะ เออนี่ มาแล้ว ตัดมาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไป ผ่าดู ว่า นี่บ่แม่นไม่ใช่ทุเรียนเด้บ่แม่นหมากทุเรียน แต่ว่าเป็นบักมี่ บักมี่เป็นขนุนลูกแรก ของบ้านเรานั่นเองซึ่งตอนนี้สุกแล้ว อืมไป เดี๋ยวค่อยๆจะมาลองผ่าดู ว่า มันจะ สวยงามประมาณไหน นี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาผ่า ดูความงามของ ด้านในของ บักมี่บ้านเรานั่นเอง เห็นไหม ปึ๊บ ที่สำคัญคือ ปาดดูก่อน ว่ามันจะตรงปกไหม อืม นี่ เริ่มมี สีชมพู ให้เห็นแล้ว อืม อืมแล้วกลิ่นก็หอมด้วยแต่มัน ค่อนข้างที่จะมียางนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน มีดออกมาเพราะว่าสุกแล้วพร้อม ที่จะทานได้นั่นเอง ตอนนี้ค่อยก็จะมา ผ่า ผ่าบักมี่ ปาดดูว่า มันจะ เป็นจะได้ข้างในมันเนี่ย มันเป็นขนุน ลูกเล็ก ของบ้านนั่นเอง ตรงปกไหมพัมพัมพัม ว้าว ว้าว บ่อยากจะบอกว่าเอาอะไรมาแลกก็บ่ยอม ตรงปกตรงปก นี่ ตรงปกโอเค แดงสุริยาฟ้าแวบๆบ้านเรา สำเร็จในการปลูก ลูกแรกของปีในรอบสองปีกว่าเกือบสามปี เห็นไหม ตอนนี้จัดการ ตรงนี้กัน โอ้ยแดงสุริยาแล้ว สวยงาม พระรามแปด เขาปอกกันดีปะ ปอกบางมีไหม เออ โอ้ยลืมเคาะก่อน เคาะป๊อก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 ให้มันเหมือน หมากอันนั้น เออ โอเค แดงสุริยา วางได้แล้ว ลูกแรกของบ้าน แล้วก็อืม ตรงปกพอดีเป๊ะ อืม อืม โอเคกลิ่นหอม โรยมาแต่ไกล อืม โอเค ตรงปกตรงปก ตรงปกได้อยู่ได้อยู่ นี่ โอเค หอม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสำเร็จไปแล้วบ๊ายบาย